คุณจะรวยใน 6 เดือนหรือยากจนไปตลอดชีวิต แค่เปลี่ยน 3 คำที่พูดกับตัวเอง ภายใน 21 วัน แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่คิดลบมา 20 ปี ทำไมคุณต้องรู้เรื่องนี้ตอนนี้ คุณรู้ไหมว่าทำไมคนจนถึงยังคงจน ไม่ใช่เพราะขาดโอกาส ไม่ใช่เพราะเก่งน้อย แต่พวกเขาสะกดจิตตัวเองให้ล้มเหลวทุกๆวัน นักวิทยาศาสตร์พบว่าคนเราคิด 60,000 ความคิดต่อวัน และ 95% เป็นความคิดเดิมๆที่ซ้ำไปซ้ำมา ถ้าความคิดเหล่านั้นเป็นความคิดลบ หมายความว่าคุณกำลังโปรแกรมสมองตัวเองให้ล้มเหลว 60,000 ครั้งต่อวัน ผลที่ตามมาคุณกลัวเสี่ยงไม่กล้าลุย มองแต่ปัญหาไม่เห็นโอกาส และที่สำคัญปฏิเสธความสำเร็จที่เข้ามาหา แต่ถ้าคุณเปลี่ยน 3 คำและใช้เทคนิคการสะกดจิตตัวเองแบบเศรษฐี ชีวิตจะพลิกผันใน 21 วัน 3 คำมหัศจรรย์ที่เศรษฐีใช้โปรแกรมสมองตัวเอง 1. ฉันคู่ควร เปลี่ยนจากฉันไม่ดีพอ เป็นฉันคู่ควรกับความสำเร็จ วิธีใช้ทุกเช้าหลังตื่นนอน มองกระจกพูด 5 ครั้ง ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดีที่สุด ตัวอย่างจริง CEO คนหนึ่งเล่าว่า เขาเคยเป็นพนักงานเงินเดือน 15,000 ไม่กล้าขอเลื่อนตำแหน่ง จนเริ่มพูดคำนี้ทุกวัน ภายใน 8 เดือนเขาเลื่อนเป็นผู้จัดการ เงินเดือนกระโดดเป็น 80,000 เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ สมองจะหยุดปฏิเสธโอกาสดีๆ และเริ่มมองหาทางเปิดรับความสำเร็จ 2. เราสร้างเองได้ เปลี่ยนจากไม่มีโอกาส เป็นเราสร้างโอกาสเอง วิธีใช้เมื่อเจอปัญหาหยุด 3 วินาทีแล้วพูดว่าฉันหาทางออกเองได้ ตัวอย่างจริง หญิงสาวขายออนไลน์ขาดทุนเดือนละ 50,000 กำลังปิดกิจการ แต่เธอเปลี่ยนมาพูดว่าฉันหาทางออกได้ แทนที่จะบ่น 2 สัปดาห์ต่อมาเธอคิดไอเดียใหม่ จนกลายเป็นแบรนด์ดังที่มียอดขายเดือนละ 2 ล้าน เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ สมองจะเปลี่ยนไปจากโหมดเฝ้ารับเป็นโหมดสร้างสรรค์ และหาวิธีแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ 3. ฉันดึงดูด เปลี่ยนจากฉันโชคไม่ดี เป็นฉันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา วิธีใช้ก่อนนอนทุกคืนพูดว่าฉันดึงดูดโอกาสและคนดีๆเข้ามาในชีวิต ตัวอย่างจริง ชายหนุ่มตกงาน 6 เดือน หาเงินไม่ได้เริ่มรู้สึกสิ้นหวัง แต่เขาพูดคำนี้ทุกวัน 3 สัปดาห์ต่อมา เพื่อนเก่าโทรมาชวนร่วมธุรกิจ ตอนนี้เขาเป็นหุ้นส่วนที่ได้กำไรเดือนละ 6 หลัก เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ กฎแห่งการดึงดูด สมองจะส่งสัญญาณออกมา และคนรอบข้างจะรับรู้พลังบวกนั้น ผมจะมาบอกเคล็ดลับของกฎ 5-5-5 ให้คุณฟังกันนะครับ 5 นาทีแรกตอนตื่นนอน ให้พูดว่าฉันดึงดูดเงิน โอกาส และคนดีๆเข้ามาในชีวิต 5 นาทีก่อนทำงานสำคัญ พูดซ้ำอีกครั้ง 5 นาทีก่อนนอน ก็พูดซ้ำอีก 2 รอบ จินตนาการภาพอนาคตของคุณใน 6 เดือนข้างหน้า ลองหลับตาแล้วจินตนาการดู คุณตื่นมาในเช้าวันหนึ่งแล้วเช็คธนาคารเจอเงินเพิ่มขึ้น7หลัก คุณไม่แปลกใจเพราะมันเป็นผลจากไอเดียที่คุณกล้าลุยกล้าเสี่ยงเมื่อ3เดือนที่แล้ว คนรอบข้างถามว่าเปลี่ยนยังไงทำไมดูมั่นใจขึ้นจัง โอกาสดีๆเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย เพราะคุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ ครอบครัวภูมิใจ เพื่อนชื่นชม หัวหน้าเคารพ และที่สำคัญที่สุด คุณภูมิใจในตัวเองที่สุดในชีวิต ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแค่3คำที่คุณพูดกับตัวเอง เพราะคำพูดตัวเองเท่ากับความคิด เท่ากับการกระทำ เท่ากับผลลัพธ์ เท่ากับชะตากรรม คำถามสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าคุณมั่นใจ 100% ว่าเทคนิคนี้ได้ผลจริง คุณจะลองวันนี้หรือพรุ่งนี้ และถ้าคุณพร้อมแล้วตอบคำถามนี้ A เริ่มพูด3คำนี้กับตัวเองตั้งแต่วันนี้ และรายงานผลใน 7 วัน B รอดูคนอื่นทำสำเร็จก่อนแล้วค่อยทำตาม คอมเมนต์กันมานะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณจะเลือก A หรือ B
Money, I, poster, I.